สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับโครงการ การส่งเสริมพัฒนาพื้นที่การเกษตร โดยใช้เทคโนโลยี และใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์สู่ชุมชนค่ะ ที่มาของโครงการ โรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ประจำอำเภอบ้านม่วง โดยโรงเรียนอยู่ในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ มีบริเวณทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเก้า ไร่ จึงเหมาะสมสำหรับใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ เนื่องด้วยวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีทรงเสด็จติดตามและเปิดอาคารเรียนโรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคม อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ในการเสด็จครั้งนี้ได้มีพระราชดำรัสให้โรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคม พัฒนาพื้นที่การเกษตรให้เป็นแหล่งเรียนรู้แก่ชุมชนรอบข้าง จากพระราชดำรัสดังกล่าว ผู้เสนอโครงการจึงมีความสนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการ เพื่อพัฒนาพื้นที่การเกษตรให้เป็นแหล่งเรียนรู้แก่นักเรียนและชุมชนรอบข้างในการพัฒนาการทำการเกษตรในกิจกรรมต่างๆค่ะ ในส่วนนี้นะคะ คือกิจกรรมเรียนรู้เกี่ยวกับระบบรดน้ำต้นไม้ ในการปลูกพืชผักสวนครัว ด้วยเทคโนโลยีโดยใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ค่ะ และนี่คืออุปกรณ์เกี่ยวกับการรดน้ำของเรานะคะ ประกอบไปด้วยแผงโซลาร์เซลล์ ส่วนตรงนี้คือไฟแสดงสถานะค่ะ เปิดมาด้านในนะคะ ตัวนี้จะเป็น charger ค่ะ ซึ่งจะรับไฟฟ้ามาจากแผงโซลาร์เซลล์และเก็บไว้ในแบตเตอรี่ค่ะ ตัวนี้คือตัว timer นะคะ ทำหน้าที่ควบคุมระบบรดน้ำต้นไม้ สามารถตั้งวันและเวลาได้ เมื่อถึงวันเวลาที่ตั้งไว้ ตัว timer จะไปควบคุม solenoid ให้ทำงาน เมื่อ solenoid ทำงานจะเกิดไฟแสดงสถานะขึ้นตรงนี้ค่ะ และเมื่อ solenoid ทำงาน สปริงเกอร์จะปล่อยน้ำรดผักสวนครัวค่ะ
ในส่วนนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่สองคือกิจกรรมศูนย์การเรียนรู้การควบคุมอุณหภูมิในการเพาะเห็ดในโรงเพาะเห็ดนะคะด้วยเทคโนโลยีโดยใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นชุดอุปกรณ์ควบคุมในโรงเพาะเห็ดนะคะส่วนตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมอุณหภูมิในโรงเพาะเห็ดนะคะสามารถเซตค่าอุณหภูมิได้นะคะ เปิดเข้ามาข้างในนะคะ ตัวนี้จะเป็น Digital Timer Switch นะคะ สามารถเซตเวลาในการ รดน้ำในโรงเห็ดเราได้นะคะ
สาม กิจกรรมศูนย์การเรียนรู้ในการปลูกพืชภายในโดม ด้วยเทคโนโลยีโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์การควบคุมการรดน้ำภายในโดมนะคะ โดยใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ ตัวนี้คือไฟแสดงสถานะนะคะ และตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมนะคะ เราจะใช้โซนอฟ โดยสั่งงานผ่านโทรศัพท์ได้นะคะ
สี่ กิจกรรมเผยแพร่ความรู้ในการทำการเกษตรด้วยเทคโนโลยีโดยใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์สู่นักเรียนและชุมชนรอบข้าง โดยการจัดการอบรมโครงการการส่งเสริมพัฒนาพื้นที่การเกษตรโดยใช้เทคโนโลยีและใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์สู่ชุมชนในรูปแบบออนไลน์ผ่านทางเพจโรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคมและเพจ bpsolarlife ที่เราได้จัดทำขึ้นเพื่อเผยแพร่ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีและการใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะพามาอบรมโครงการการส่งเสริมพัฒนาพื้นที่การเกษตรโดยใช้เทคโนโลยีและใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ค่ะนำทีมโดยดิฉันนางสาววรินทร์ต้นศรีค่ะ
ดิฉันนางสาวจารุวรรณโคตนนท์ค่ะ
ดิฉันนางสาวลักษุดาอิ่มบุญสุค่ะ
ไปรับชมกันเลยค่ะ โซลาร์เซลล์คืออะไรเรามาทำความรู้จักกับโซลาร์เซลล์กันค่ะ โซลาร์เซลล์คือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์โดยไฟฟ้านี้จะเป็นไฟฟ้ากระแสตรงค่ะโซลาร์เซลล์ทำมาจากอะไรโซลาร์เซลล์ทำมาจากหินดินทรายโดยนำเอาหินดินทรายเหล่านี้ไปคัดแยกเอาธาตุซิลิคอนออกมาค่ะหลังจากนั้นก็นำเอาธาตุซิลิคอนบริสุทธิ์เข้าไปในกระบวนการผลิตและทำเป็นแผ่นโซลาร์เซลล์ค่ะเสร็จแล้วก็นำแผ่นโซลาร์เซลล์เข้ามาตั้งต้นหลายๆแผ่นจนเป็นแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองค่ะโดยหลังจากการอบรมจะมีแบบทดสอบความรู้หลังการอบรมและมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้ที่ผ่านการอบรม
ซึ่งจากการจัดการอบรมมีผู้เข้าร่วมทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบสี่ คน
และได้เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการทำการเกษตรด้วยเทคโนโลยีโดยใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ให้กับชุมชนต่างๆสวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเรามานำเสนอโครงการการส่งเสริมการพัฒนาพื้นที่การเกษตรด้วยการใช้เทคโนโลยีและพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ค่ะ ค่ะตัวนี้นะคะเป็นตัวควบคุมการรดน้ำระบบรดน้ำของเรานะคะ ซึ่งองค์ประกอบก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือไฟที่แสดงสถานะนะคะ เปิดเข้ามานะคะ ตัวนี้ค่ะตัวนี้จะเป็น charger ค่ะ ซึ่งแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้จะรับแสงจากดวงอาทิตย์เข้ามาใช่ไหมคะ แล้วจะส่งกระแสไฟฟ้ามาที่ตัวนี้และเก็บเป็น เก็บเอ่อเป็นแบตเตอรี่ไว้ค่ะ เป็นก็คือเป็นไฟฟ้าที่เป็นแบตเตอรี่เก็บไว้ค่ะ
ผลจากการจัดอบรมเผยแพร่ความรู้ให้กับชุมชนรอบข้าง มีผู้สนใจสั่งซื้ออุปกรณ์ในการรดน้ำด้วยเทคโนโลยีโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์จำนวน ห้า ชุดค่ะ